สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมณรงค์ฤทธิ์ไกรฤทธิ์ครับ
ดิฉันธีรยานุชเครือค่ะ
กับรายการคนเปลี่ยนกรรมธรรมเปลี่ยนคนครับ
ค่ะ
คงยังไม่สายนะฮะวันนี้นะครับที่จะกล่าวคำว่า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะครับ รายการคนเปลี่ยนกรรมธรรมเปลี่ยนคนนะครับรายการของเราจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ
ค่ะ
เนาะธรรมะรู้จักธรรมะไหมครับ
รู้จักสิคะ
<laughs> เราเป็นชาวพุทธนะครับเพราะฉะนั้นศาสนาของเรานะครับก็คือเป็นศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ธรรมะที่รายการของเราจะนำเสนอเป็นจริยธรรมนะที่ส่งเสริมเรื่องของคุณงามความดีนะฮะธรรมะที่เกี่ยวกับธรรมะในครัวเรือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จรรโลงพระพุทธศาสนา
จรรโลงพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ ไม่เพียงแต่จรรโลงพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีการ ก็จะเป็นธรรมะที่สืบต่อพระพุทธศาสนา
ครับ
เพื่อตอบแทนคุณความดีของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ
ใช่นะฮะซึ่งสังคมตอนนี้นะฮะต้องบอกได้ว่าเราต้องการเราโหยหา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราเลยทำรายการตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ตีแผ่ความดี
ค่ะ
คนดีๆยังมีอยู่ในสังคมอีกเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะคนทุกวันนี้มีแต่ความทุกข์
ใช่
นะคะ
นะฮะเพราะตอนแรกมันเหมือนจะดีนะฮะซึ่งเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะเราก็ทุกข์เหมือนกันค่ะ
ใช่นะฮะเคยมีความสุขกับแสงสีเคยมีความสุขกับสิ่งภายนอกสิ่งเล้านะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำผิดศีลห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องว่าอย่างนั้นเลย
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเพียงอะไรความสุขหลอกๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คุณคิมเคยผ่านตรงนั้นมาไหมคะ
นะ เยอะถ้าเกิดจะเล่าให้ฟังนี่น่าจะหลายเทปรายการ
ค่ะ
นะครับไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับรายการคนเปลี่ยนกรรมธรรมเปลี่ยนคนนะครับเราจะนำเสนอนะครับหลายช่วงรายการมากเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราไปดูไฮไลท์ในวันนี้ของเรากันดีกว่าครับ
ค่ะ เชิญติดตามชมค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับอยู่ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับวัดภูทองเทพนิมิตรครับผมข้างหลังนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับชื่อว่า พระพุทธชัยมงคลมหาชนอภิปูชนีนะครับหรือหลวงพ่อทันใจนั่นเองนะครับ หน้าตักกว้างถึง12เมตรสูง27เมตรนะครับ
ค่ะ
โดยท่านพระครูนิมิตสาธุวัฒน์เป็นประธานในการจัดสร้างร่วมกับศิษยานุศิษย์ครับผม
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีพิธีบวชชีพราหมณ์ สวดมนต์ข้ามปี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระเกียรติ 85 พรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2556 หรือวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง ที่วัดนี้ยังมีพิธีบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญเทพเทวาเพื่อเบิกเนตร พระพุทธชัยมงคล มหาชนอภิปูชนี หรือหลวงพ่อทันใจค่ะ และมีพิธีเททองหล่อพระประธาน พระพุทธนิมิตสิริปุณณวัฒน์ ขนาดหน้าตักกว้าง 199 นิ้วค่ะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลกันเลยครับผม
เชิญชมค่ะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ก่อนที่ท่านคุรุศรีศิวรามหาโยคีศวรจะทำพิธีเปิดนั้น มีการเจิมหน้าผาก โดยท่านพระครูนิมิตสาธุวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดภูทองเทพนิมิตร พิธีบวงสรวงเทพเทวานี้เป็นพิธีที่มีมาแต่ดั้งเดิม และเป็นพิธีที่ได้รับองค์การเท่านั้นจึงจะสามารถทำได้ค่ะ หลังจากที่พิธีบวงสรวงเสร็จสิ้น ญาติธรรมผู้มาปฏิบัติธรรมก็เตรียมตัวเข้าพิธีบวชชีพราหมณ์ และสวดมนต์ข้ามปี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองตลอดทั้งปีค่ะ ในค่ำคืนนี้ ท่านพระครูปัญญาธุราธรหรือหลวงพ่อลี เจ้าอาวาสวัดป่าอัมพวัน จังหวัดอุดรธานี ท่านพระครูบรรพตจริยคุณ หรือหลวงพ่อบุญมี เจ้าอาวาสวัดเขาช่องชาติ จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายท่าน ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้ค่ะ งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของที่นี่ ได้มีการจุดพลุดอกไม้ไฟที่สวยงาม และยังมีการอธิษฐานจิตปล่อยโคมลอย ซึ่งคนไทยเชื่อกันว่าการปล่อยโคมลอยนี้เป็นการปล่อยความทุกข์ ปล่อยความโศกเศร้าให้ล่องลอยไปกับโคมไฟนี้ด้วยค่ะ
บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า ศิวลามหาโยคีศวรบุตรแห่งพระเป็นเจ้าศิวสังกร พระมารดาปราวตีศรีมหาอุมาการี
เช้าวันที่ 1 มกราคมพุทธศักราช 2556 หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยค่ะ
ขอ อาราธนาบารมี
ที่วัดได้มีพิธีบวงสรวงเทพเทวา โดยท่านอาจารย์คุรุศรีศิวรามหาโยคีศวร เพื่อเบิกเนตร พระพุทธชัยมงคล มหาชนอภิปูชนี หรือหลวงพ่อทันใจค่ะ คนไทยเชื่อกันว่าผู้ใดปรารถนาอะไร ก็ได้สมดังความปรารถนา เร็วทันใจสมดังชื่อหลวงพ่อทันใจค่ะ ส่วนมากผู้ที่มาอธิษฐานจิตขอท่าน ท่านก็จะประทานความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้าขาย และยังรวมไปถึงเรื่องของความรัก คู่ครอง และการขอบุตรธิดาอีกด้วยค่ะ ในช่วงบ่ายของวันนี้ยังมีพิธีที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งค่ะ คือพิธีเททองหล่อพระประธาน พระพุทธนิมิตสิริปุณวัตร ซึ่งมีหน้าตักกว้าง 199 นิ้วค่ะ เป็นพระพุทธเจ้าที่ใหญ่อีกองค์หนึ่งของวัดภูทองเทพนิมิตรค่ะ ในการเททองหล่อพระประธานในครั้งนี้ ก็ได้มีพระเทพรัตนมุนีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และเจ้าภาพได้ร่วมเททองหล่อพระประธานในครั้งนี้ เพื่อความสุข ความเจริญ แด่เจ้าภาพ และศาสนิกชนผู้มาร่วมงานค่ะ